โคตรสวยเลยครับ ที่นี่ต้องบอกว่า มัน โคตรว้าวเลยฮะ อันนี้ผมกำลังเพราะแดดเริ่มมาแล้วนะครับ อันนี้พยายามถ่ายถอยหลังให้มันดู ไม่ย้อนแสง สุดยอดครับ ถ้า ยังไงก็จะอยากมาอีกตามช่องนะครับ ที่นี่เบตงครับ ทะเลหมอกอัยเยอร์เวงครับ สุดยอด บริเวณนี้เป็นบริเวณลานจอดรถนะครับ ก่อนที่จะต้องขึ้นรถเขาเรียกชาวบ้านผมเรียกว่ารถสองแถวนะครับ เป็นรถของ อ่าป่านันทนาการที่นี่นะครับ สติ๊กเกอร์จะติดไว้แบบนั้น ต้องบอกว่า คนน้อยมากครับ นี่คือวันเสาร์นะครับ ตอนที่ผมอยู่เนี่ยน่าจะเป็นวันเสาร์ที่แปด เดือนเมษายนนะครับ ดูดิครับ คนน้อยมากครับ แล้วก็ ด้านบนเองเนี่ยก็ ถือว่าคนน้อยนะครับ มีประมาณดูด้วยสายตาไม่ถึง ยี่สิบ คนนะครับ เฉพาะคณะ ของเราเนี่ยรวมเด็กๆก็เกือบสิบคนแล้ว นะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วก็มาเจอหมอกที่สวยนะครับ ช่วงนี้ก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ มาเบตงมาดูทะเลหมอกอัยเยอร์เวงเนี่ยไม่ต้องรอหน้าหนาว ไม่ต้องรอหน้าฝนเหมือนที่อื่นๆ เหมือนทางภาคเหนือนะครับ ที่นี่ทะเลหมอก ดูได้ตลอดทั้งปี นะครับ โอเค เบตงครับ เมษาเบตงครับอ่ะมา เรื่องความรู้สึกของเราเป็นไงที่เรามาเที่ยวกัน เป็นไงบ้างครับอืมอืมโอเคไหม
ชอบตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นมากนะเหมือนเขาวงกตที่แบบเราคิดไว้ไหมว่ามันเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เนาะนะครับ
ไม่คิด แต่เป็นวงกลมก็มีน้ำใช้ได้อยู่ค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณน้องครับเค้กด้วยนะครับ ที่มาช่วยถือกล้องให้ลุงกุ้งตลอดทริปที่เรามาเที่ยวที่เบตงนะครับบ๊ายบายเจอกันครับ
หนึ่งสองสาม
ครับผมและนี่เป็นจุดชมวิวสกายวอล์คอัยเยอร์เวงนะครับ เราใช้เวลาอยู่ตรงนี้ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็แบ่งออกเป็น หลายโซนเลย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีอยู่ประมาณ สาม โซนหลักๆนะครับ ก็จะมีโซนด้านล่างที่จะเป็นการเข้าไปท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีเริ่มจากจุดแรกต้องซื้อรองเท้าก่อนนะครับ ชั้นที่สองก็จะเป็นจุด ชมวิวเป็นเขาเรียกอะไรเป็น
สกายวอล์ค
สกายวอล์กก็คือเป็นสะพานยื่นออกไปให้เราชมวิวนะครับ แล้วพอเดินกลับออกมาปุ๊บเราก็สามารถขึ้นไปชมวิวที่เป็นตัว tower ด้านบนได้อีกเพื่อมองมุมสูงลงมานะครับสำหรับ ผู้สูงอายุนะครับก็สามารถใช้ลิฟต์ได้ที่นี่ก็มีใช้ลิฟต์มีลิฟต์ให้บริการด้วยนะครับ จะได้ไม่เหนื่อยแต่ถ้าวัยรุ่นอย่างเราๆนี่ก็เดิน
ใช้ได้จริงดิ ใช้ได้จริงเลยค่ะ
ครับผมสำหรับเด็กนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ พื้นเนี่ยอาจจะ มีพวกเศษอะไรโดยเฉพาะเด็กซนๆนะครับอาจจะ ได้รับบาดเจ็บระหว่างการท่องเที่ยวได้นะครับ ก็ฝากผู้ปกครองดูแล
อย่างเช่นตากล้องของเรา
น้องๆด้วยนะครับ อย่างเช่นมีมีมีใครได้ได้รับบาดเจ็บไหม มีไหมไม่มีนะครับ ไม่มีที่ไหนคณะเราไม่มี
แต่เจ็บเท้า แต่เจ็บนิ้วเท้า
อ๋อมีเจ็บนิ้วเท้าด้วยคนหนึ่งนะครับ น้องแพนเค้ก นะครับยังไงก็
คัพเค้กไม่ใช่เป็นเค้ก
อ๋อน้องน้องคัพเค้กนะครับแพนเค้กเขาเป็นดาราเนาะอันนี้น้องคัพเค้กเอาไว้กิน ใช่ไหม
ใช้ที่ไหนกินได้
กินได้ไหม
ไม่ได้ คน
ก็อยากชวนทุกคนนะครับ มาเที่ยวทะเลอัยเยอร์เวงนะครับช่วงนี้กำลังคนกำลังน้อยเลยนะครับ จากดูรีวิวมานี่คนแน่นสะพานแบบต้องต่อคิวรถนี่ติดกันยาวเหยียดเลยนะครับ ช่วงนี้เป็น เวลาที่ดีนะครับ เมษา มาเที่ยวเบตงได้นะครับ ทะเลหมอกที่นี่ขึ้นตลอดทั้งปีมาเที่ยวได้ตลอดนะครับ แล้วอยากไปอีกทริปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พ่อ
ว่าไงคะ มีอะไรคะ
เต้น
เต้นอะไรคะลูก
เต้นอะไรก็ได้ตามใจ แต่หนูถือให้
ไม่เอาค่ะ ถามความรู้สึกหนะครับ เป็นไงบ้างครับ
หอบค่ะ
อ๋อครับ
เหนื่อยกับลูกเลยค่ะ
สนุก สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากแค่ไหนครับ
มากมาก
สวยไหม สวยมากเลย หมอกแน่นมากค่ะ
ค่ะแน่นมากเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย ปิ้งปิ้งกุ๊กกุ๊ก